นี่คือ10 ปีนี่ยังต่ำก็คือตัวเมียตัวเมียทุกตัวนะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้ามันมีตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วย ผมว่าน่าจะ10 ถึง 15 ปีนั่นแหละ
ใช่
เนาะก็ประมาณนั้น ก็คือถ้ามันออกเป็นตัวเมียตลอดเนี่ย อยู่มา10 ปีแน่นอนได้เลือดร้อย วิธีลัดก็คือยังไงพี่ ไม่อยากรอ10 ปีแล้ว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ดีงามฟาร์มนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับวัว F นะครับหรือวัวสายพัฒนานะครับว่าวัว F1 F2 F3 F4 F5 เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พัฒนาแบบไหนเพื่อให้ไปเป็นวัวเลือดร้อยนะครับ ไปดูกันเลยครับ 5ก็คือเลือดร้อย
ใช่ครับ
อย่างสมมติว่าวัว F เนี่ยตรงขาหน้าอย่างเงี้ยเขาจะตีเบอร์เป็นเบอร์1ก็คือ F1
F1 ครับผม
ถูกไหมครับ
เนี่ยนะ
เนี่ยบางคนเพื่อนๆเขาไม่เข้าใจนะครับว่า
ใช่ครับ
เนี่ยจะมีหมายเลข
อ่า
เขาจะตีเป็น F1 ถ้าสมมติว่า F1 F2 F3 F4 F5 มันไล่ไปอย่างนี้มันจะตีเป็นขาหน้าอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเลือดร้อยจะไม่มีเบอร์เลย
เลือดร้อยจะไม่มีเขาจะตีเฉพาะเบอร์ number ตรงนู้นของเขา
ครับ รหัสฟาร์มแล้วก็นำตา number
จำนวนเบอร์ของวัวเขา
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนั้น คือไม่ว่าจะแล้วอย่างพวกใบอย่างพี่สมมติ F1 F2 พวกนี้จะมีใบไหม
มีบ่ายไหมมีครับ
ผมถามหน่อย
ก็คือทางเราต้องส่งเข้าไปที่สมาคม
อืม
ลูกเอาตัวแม่นะฮะตัวแม่อย่างเดี๋ยวพ่อเอาตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอาประวัติถ่ายรูปไปแล้วก็ส่งไป เขาก็จะออกไป
อืม
F1 พ่อแม่พันธุ์ตัวเนี้ย F1
อืม
แล้วหลังจากนั้นลูกจะเกิดจากตัวนี้เราก็ต้องถ่ายรูป
อื
ลูกตีเบอร์ไว้ตอน6
ม
เดือน6 เดือนขึ้น
อืม ครับ
ครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวเมียเขาก็จะตีประวัติให้เป็น F2
คือถ้าเราจดกับสมาคมแล้วเนี่ยเราก็แค่ส่งเรื่องไปเพื่อขอใบเข้ามา
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่ากรณีพวกที่เขาทำเป็นน้ำเชื้อเป็นหลอดเงี้ยเขาจะมีใบให้มาพร้อมกับหลอดเนาะ
ครับ อืมใช่ครับใช่
ตรงนั้นอ่ะมันจะง่ายมันจะรู้
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราผสมตัวเงี้ยเราก็ต้องเอาประวัติพ่อ
ใช่ครับ
กับประวัติแม่ไปขอใบมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปแม่
ครับครับ
แล้วก็ใบพ่อ
อืม นี่คือต้องบอกก่อนนะครับว่า วัวเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบในการลำดับชั้นเนาะวัวเลือดร้อยก็ส่วนเลือดร้อยเลย
ครับ
เลือดร้อยก็คือผสมแม่เลือดร้อยพ่อเลือดร้อยก็จะเป็นเลือดร้อยเลยโดยตรง
ใช่ถูกต้องครับ
นี่คือเลือดร้อย นะครับ แล้วก็ส่วนวัวลูกผสมนะก็เรียกวัวลูกผสมเนี่ย ถ้าอยากจะพัฒนาเนี่ยเขาก็จะเอาเลือดร้อยเนี่ยมาผสมกับลูกผสม มันก็จะไล่ตั้งแต่ F1 F2 F3 F4 จนถึง F5 F5 ก็คือเลือดร้อย นะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนการไล่ตั้งแต่ F1 ไปถึง F5 นี่ใช้เวลาประมาณกี่ปีพี่
อย่างเก่งก็ถ้ามัน ไม่เกิน
ถึง 10 ปีได้ไหม
ไม่เกิน10
ประมาณนั้น
ครับเพราะว่ามันต้องอยู่ขึ้นอยู่กับแม่ตัวตัวต่อตัวต่อตัวน่ะ
อืม อ่า
รุ่นต่อรุ่นน่ะ
ครับ
ว่าให้ตัวเมียไหม ก็คือถ้าให้ตัวผู้มันก็นับไปได้ละ
อืม อ่า
ก็คือมันต้องรับจากตัวเมียไปต่อใหม่เริ่มมาต้นมาตัวสมมติตัวนี้
ตัวเมียอย่างเดียว
F1 ให้ลูกเป็นตัวเมีย
ครับ
ก็ตัวเมียตัวนั้นก็เป็น F2
อืม
พอลูกรุ่นลูกเขาไปให้ตัวผู้ก็ยังอยู่แค่
F2 อยู่
F2 อยู่ แต่ตัวนี้ถ้าให้ตัวเมียให้ตัวผู้มาเนี่ยสมมติตัวนี้
ตัวนี้ F1
ลูกเขาจะเป็นตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้ก็ยังเป็น F1 อยู่ยังไม่ถึง F ลูกก็ยังไม่ถึง
ครับ
F2
ครับ
สายเลือดเขายังไม่ไปถึง F2
ครับเพราะว่าตัวผู้มันให้ลูกไม่ได้
ใช่ครับ
อ่า
จะนับระดับชั้นคือของตัวเมีย
มันก็ต้องรอเป็น ตัวเมียครับ
ชั้นสายเลือดอะ
อืมก็คือถ้าเขาให้ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
ครับมันจะไว
ปีละปีมันก็แค่5 ปีเอง
ใช่ครับ
<laughs> แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าวัวกว่าจะคลอดลูกได้ก็2 ปี
ใช่ใช่
เนาะก็5 2เป็น10ก็ประมาณ10 ปีนี่คือ 10 ปีนี่ยังต่ำก็คือตัวเมียตัวเมียทุกตัวนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
แต่ถ้ามันมีตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยผมว่าน่าจะ10 ถึง 15 ปีนั่นแหละ
ใช่
เนาะก็ประมาณนั้น ก็คือถ้ามันออกเป็นตัวเมียตลอดเนี่ยอยู่มา10 ปีแน่นอนได้เลือดร้อย วิธีรัดก็คือยังไงพี่ ไม่อยากรอ10 ปีละ
ก็คือผสมแยกเพศ
อ่า
ที่ฟาร์มเลือดร้อยเขาทำกัน
อืม
ใช้ผสมเทียม
ไม่ต้อง
แยกเพศ
ไปลุ้นว่าตัวผู้ตัวเมียแล้ว
ครับไว
แต่ถ้า
ได้ผลไวเลย
อยากจะไวอีกก็คือเอาร้อยกับร้อยมาผสมกันเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> ตอนนั้นคือไม่ต้องรอ10 ปีแล้ว
แต่ งบเยอะมาก
ครับอืม
งบเยอะมาก
อืม
ต้อง
มันก็ต้องใช้ทุนสูงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
ครับ บางตัวก็แสนสองแสน บางตัวสวยๆก็3-4
ก็
แสนก็มี
ใช่ครับอย่างของลุงสนั่นเนี่ย
ครับ
เพศเมีย400,000แบ่งออก
เพศ
จากฟาร์ม
กี่เดือนเอ่ย
6 เดือน
หก
ยานม
หกเดือนยานม400,000อย่างตัวนี้แหละครับ
ใช่ ตัวนี้ตัวผู้
อ๋อ
แสนกว่าบาท
อ๋อตัวผู้ก็จะต่ำกว่าตัวเมีย
ใช่ครับก็ที่ต่ำก็คือระดับสี มันไม่เข้ม
อ๋อ อ่า
ถ้าระดับสีเข้มก็ไม่ได้ราคานี้
ก็อีกราคาหนึ่งอีก อ่า
ก็เริ่มต้นที่200,000 300,000 400,000ขึ้นไป
อืม คือเราเอาสายเลือดพันธุกรรมเข้ามาพัฒนาก่อน
ครับ
เพื่อไปเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยพัฒนาเรื่องเม็ดสีทีหลัง
เราก็ไม่ได้เอาสุดโต่ง ครับ ก็คือไม่ได้เน้นคำว่าสุดโต่งคือ
อ๋อ
จะเอาสูงสุดก็คือเราค่อยๆก้าวก็ค่อยๆค่อยๆเดินนะ
ครับครับ
ค่อยๆพัฒนา บางทีเราไป เอาแบบสุดโต่งมาบางทีมันก็
อืม
หนักไป
อืม
สำหรับ พื้นฐาน
นั้นพ่อพันธุ์ F5 นะครับเลือดร้อย ตรงนี้นะครับจะมี หมายเลข F5 อยู่ ตรงนี้จะเป็นโรงฟางนะครับ ก็คือเอาฟางทุกอย่างมาเก็บไว้นี่แล้วก็ ให้วัวเขากินแบบบุฟเฟ่เลย ถึงเป็นหน้าฝนนะครับคอกจะเละหน่อย นี่มาดู ตัวนี้ก็ เลือดร้อยนะครับทุกคน ตัวนี้ก็เลือดร้อย พอพัน สวยงามตัวนี้ นี่ก็เป็นเลือดร้อย เชื่องนะครับตัวนี้ เลือดร้อยของ UN นะครับนี่เบอร์เขา UN เขาจะมีเบอร์ติดอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเลือดร้อย เราชื่ออะไร วัวที่นี่กำลังนะครับเลือดร้อยเยอะเลย พันธุกรรมดี ตัวนี้ก็เลือดร้อยไหมเนี่ย นี่ก็ร้อย มั่ว เขาเชื่องครับตัวเนี้ย เกษตรกรที่มีวัวนะครับบราห์มันพื้นบ้านนะครับแล้วสามารถปรับปรุงพันธุ์จนไปถึงเลือดร้อยเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ
เทคนิคอะไร หัว
อย่างน้อยๆ15 ปีถึง 20 ปีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการที่จะไปทางลัดเนาะก็สามารถซื้อวัวเลือดร้อยเข้ามา เลี้ยงนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องใช้ทุนนะครับ ใช้ เงินทุนในการซื้อเข้ามานะครับ
มีเลือดร้อยนะครับอายุน่าจะปีกว่าแล้ว
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรนะครับ ที่จะปรับปรุงพันธุ์พัฒนานะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับฟาร์มตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ